สวัสดีครับ วันนี้จะมารายงานข่าวเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับ ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม น้องดิษได้มาประจำการณสถานีวิทยุกระจายเสียง ช่องอะไรดี
ช่องสี่
ช่อง 4 บางขุนเทียนนะครับผม มีหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
อ้าว วันนี้จะมาเสนอข่าวเรื่องอะไรครับผม อ้าว ไม่บอกครับ ไม่บอก หันไปดูอะไรครับเนี่ย จะสร้างอะไรครับ ขอดอกไม้หน่อยนะครับ ขอดอกไม้หน่อย อ้าวครับผม สร้างดอกไม้หน่อยครับ มีผู้ชมทางบ้านนะครับ ส่งดอกไม้มาให้ครับผม ครับผม ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกเลยครับ ครับผม ประดับฉากให้สวยๆเลยครับ ประดับฉากให้สวยๆเลยครับ เล็งอะไรครับ ปักเลยครับ กูรูดิสคืออะไรวะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว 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 ทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
ไม่รู้ครับ อยากลองดูว่าประตูมันเปิดได้หรือไม่โอ้ยนี่เป็นฉากประตูเปิดได้ด้วยครับ
อ้าว เอาดอกไม้เปิดประตูได้ไงวะ เฮ้ย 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 เปิดเข้าไปไม่มีอะไรเว้ย ทำไงต่อวะ เฮ้ย เฮ้ย
เพราะนี่มันเป็นฉากนะครับ
กำลังจะทำอะไรบอกเขาเลย
กำลังจะทำไม่รู้ครับ
ตัดต้นไม้ทำไมครับ
อุ้ย
ทำให้โลกร้อนนะครับ
อุ้ยตายแล้วครับอุ้ยตายอ๋อตัดต้นไม้นี่เป็นฉากครับไม่ต้องกลัวครับนี่มันไม่ใช่ต้นไม้จริง
เดี๋ยวไปหาเนื้อข่าวก่อนนะครับ แล้วจะมาอ่านให้ฟัง จบการรายงานข่าวโดยการทำลายต้นไม้เพียงเท่านี้ครับผม